นี้พี่สักก้อนเนี่ยพี่จะไปรับรถ
ได้ทุเรียน ไอพิวผางมาให้นี่เพราะ
ปกติอ่ะพี่ก็มารับแม่พาไปโรงพยาบาลอยู่แล้ว
นี่
ป่า
ได้ดิพี่
สิ
เด็กคนผ่ากินก็บอกเอ้ยปาดแบบนั่นแบบนี้จ้ะ
เท่าไหร่ยังไงอ่ะพี่บอกมานะ แล้วก็ส่งบิลให้ปุ้ยด้วย
เอ้ยได้เป็นคนผ่ามานะ
ไปรับรถแล้วอ่ะก็พาหลานมาหาปุ้ยบ้างสิ อาก็คิดถึงนะ
ระวังเด้อมีดถึงมือได้
ได้สิเดี๋ยวพี่ไปรับหลานที่บ้านตากับยายมาให้นะ
ตัวเข้าไป
อืมคักอะไร อ่า ต้องไอ้น้องนั่งเผา <laughs> เอ้ยเป็นคนผ่าน้องกระจอบและอยาก เออคน
กิจอะมันโกหก มันไม่เคยมารับป้าหน่องไปโรงพยาบาลเลยมีแต่พี่กับแม่เนี่ยแหละมาดูแลให้
อืม คนอยากทุเรียนวะล่ะ ว้าวเด้อ มาเด้อมากินทุเรียนนำกันเด้อมากินทุเรียนน้ำไอ้อันคอต้าเด้อ
เนี่ยมันก็ไปเซ็นร้านเจนกไว้ตั้งเยอะ มันคงรอแกมาจ่ายให้ แกก็ไปให้มันเนาะปุ้ย
น้องคอต้าก็เอิ้น
ไม่เป็นไรหรอกพี่ฟ้านานๆทีปุ้ยจะกลับมาบ้านอ่ะ
อ่าท่านผู้ชมมากินน้ำแหน่
ตามใจแกแล้วกัน
ไว้
เข้าบ้านได้ละ
กินทุเรียนน้ำน้องเด้อ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ได้จักลูก
อ้าวปาดเลย
จากที่เคยลำบาก
ได้สองเออพอดีคู่กันคนละอัน
บ้านแกก็กลายเป็นมีฐานะไปซะงั้น
ปาดขาดเลย
นั่นสิแม่ยังจำตอนที่ปุ้ยยืมชุดนักเรียนกับชุดนักศึกษาต่อจากหนูได้อยู่เลย
เพิ่งได้สองลูก
ที่ปุ้ยมันได้ดิบได้ดีแบบเนี้ยก็
หอม
เออ
เพราะฉันนี่แหละเนาะ
ฮอดไวเนาะเขาผักไปรษณีย์ว่ะ
แล้วป้าก็รู้นะว่าหลานป้าไม่ใช่พวกที่ชอบลืมบุญคุณคนที่เคยช่วยเหลือมาหรอก ใช่ไหมจ๊ะ ฉันสอนลูกฉันเสมอว่าต้องทดแทนบุญคุณ
รุ่นรุ่นมันสิได้จักลูก
อย่าถ่ายเอานะดู
ไม่ลืมคนที่ช่วยเหลือเราหรอก
นี่ทุเรียน
เออฉันกำลังจะต่อเติมบ้านน่ะแต่พอดีค่าใช้จ่ายไม่พอ
ปอกหมกทุเรียนบ่เป็นเนาะ
ปุ้ย
ได้สีลูกเสือ
พอจะสมทบทุนให้ป้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ก็น่ะ
มันก็มีว่างมันน่ะว่าเนาะ
เห็นว่าผัวปุ้ยอ่ะเปิดร้านอาหารไทยไม่ใช่
นี่
อ่ะ
หรอน่าจะรายได้ดีนะ
เอาเอาปลายมันจิกจิกลงแม่เห็นเขาเฮ็ด
เป็นเมียฝรั่งที่ดีจังเลยเนาะ
เขาก็งัด
ฟ้าแกก็หาสักคนสิ มาเรื่องนี้อีกแล้วนะแม่ คุยกับปุ้ยก่อนสิ ปุ้ยจะเอายังไงกับเรื่องทุนต่อเติมบ้านอ่ะ
เอ๊ะ แกะโหลดสิ
เผื่อวันไหนแม่หลานเหงาเหงาก็ไปนอนคุยกับป้า
มันสิปาด
ตามภาษาคนแก่นะจ๊ะ
ค่ะป้า
เจ๊เอ
เดี๋ยวยังไงป้าก็ส่งบิลมาให้หนูนะ ถือว่าเป็นคำขอบคุณที่ป้าช่วยดูแลแม่หนูตลอด
ผู้ใหญ่อ่ะ ผู้ใหญ่อ่ะ
อือหือสามลูก
ผู้
ฮะ
ผู้ เว้นสามลูก
สามหมอน
เป็นไงบ้างแก
ผู้
สามผู้
ได้ดิบได้ดีมีสามีฝรั่ง ฉันคิดว่าแกจะลืมเพื่อนเก่าอย่างฉันไปแล้ว
ข้อยบ่จักเนาะข้อยก็เอิ้นบ้านข้อยข้อยก็เอิ้นสามใน
ฉันจะไปลืมเพื่อนรักของฉันได้ไงเล่า คิดถึงแกมากเลยนะหมวย
เออ สามนวล
เจ้าคือ
แกมีชีวิตที่ดีอ่ะฉันก็ดีใจแล้วแหละ
เจ้าก็ปลูกมันละนาย
เออ เห็นว่าจะเปิดร้านอาหารกับแฟนที่นู่นเหรอ
เจ้าก็ได้กิน
ใช่แก น่าจะขายดีมากอ่ะ ฉันก็เพิ่งรู้ว่ามีคนไทยไปอยู่ที่นั่นเยอะ ฉันอยากจะพาแม่ไปอยู่ด้วยนะแต่แม่แกเขากลัวจะปรับตัวไม่ได้อ่ะ
มีดดวงยาวหันเข้า
แต่ฉันก็เห็นมีตั้งหลายคนที่เขาพาแม่ไปอยู่ด้วยนะ
แม่ฉันน่ะเขาห่วงพี่ชายกับหลานนะดิ ฉันก็เป็นห่วงเหมือนกัน แต่ก็ยังโชคดีที่เขายังมีญาติญาติมาหาตลอด
มึงจนตัด
แกรู้ได้ไง พวกเขาบอกแกแบบนั้นเหรอ
ได้สี่
ไม่รู้ดิ พี่ชายฉันเขาบอกแบบนั้นน่ะ
หมด
แต่พี่ฟ้าเขาก็บอกฉันนะ